สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูซุปหน่อไม้เด้อจ้ะ นึกอยากกินซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวแหม เดี๋ยวสินึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดหมูจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่จ้ะ ง่ายๆจะเป็นเมนูบ้านๆอีสานเฮาอีกแล้วซุปหน่อไม้ อย่างแรกที่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ อันนี้หน่อไม้ที่ข้อยเอาไปอุกับน้ำยานางน้ำปลาร้ามาแล้วเด้อจ้ะ นี่หน่อไม้ปริมาณก็ตามชอบว่าเราจะเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเด้อจ้า เครื่องปรุงก็มีบ่หลายอย่างดอกจ้ะ ข้าวคั่ว ชูรส พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำปลา อันนี้เป็นหอมแดงจ้ะ หอมแดงแล้วก็กระเทียม ส่วนผักใส่นี่ก็มีนี่ ของข่อยสิมีสะระแหน่ ต้นหอม ผักชีจีน เสียดายบ่มีอันผักชีใบเลื่อยจ้ะกำลังปลูกยังบ่ใหญ่ ถ้าไผมักผักชีอันพริกม้าน่ะ ก็ใส่ได้เด้อจ้ะถ้ามักแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะว่าสิใส่หรือบ่ใส่เด้อ เครื่องปรุงมีบ่หลายอย่างดอกจ้ะมีแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า เริ่มแรกก็ตำกระเทียมก่อนเด้อจ้ะ ตำกระเทียม พอไอ้บ่ต้องละเอียดดอกจ้ะ พอจะหยาบก็พอ แล้วก็เอาไอ้ นี่จ้ะ หน่อไม้ ใส่ลงไปเลย หน่อไม้อ่อนดีดีจ้ะหน่อไม้เอามาจากบ้านเฮาพุ่นล่ะจ้ะ น้ำยานาง ใส่น้ำยานางลงไปเลยก็ได้ ใส่ลงไปเบิดนี่แหละจ้ะ แล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุง ใส่พริกป่นลงไปจ้ะ ความเผ็ดก็ตามผู้มักเด้อจ้ะผู้กิน มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเนาะ พริกป่นคั่วเองหอมๆจ้ะ ชูรสใส่ลงไปขาดชูรสบ่แซ่บเด้ ข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยขาดชูรสบ่ได้เด้อจ้ะ ถ้าคนบ่กินก็บ่ต้องใส่แต่ว่ามันสิแซ่บบ่ล่ะเหรอ ข้าวคั่วจ้ะข้าวคั่ว ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เฮามักเลยจ้า เมนูอีสานบ้านๆ ข้าวคั่วก็หอมจ้ะ ข้าวคั่วเฮาไอ้คั่วเองหอมอยู่นี่ สิกินหยังข้าวคั่วต้องคั่วเองเด้อจ้ะบ่มีขายคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาถุงละห้าบาท สิบบาทง่ายอยู่นี่ต้องคั่วเองจ้ะ สั่นบ่ได้กิน เขย่าปลาร้าก่อนมันข้นอยู่ข้างล่างจ้ะ ใส่ปลาร้าปลาร้ายี่ห้อนี้เขาต้มสุกมาแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าแซ่บเขามักกินยี่ห้อนี้เขาว่าแซ่บ เดี๋ยวก็ใส่ปลาร้าลงไป ถ้าผู้ใดมักใส่น้ำตาลมักใส่อันบักนาว ก็ใส่ลงไปได้จ้ะ แต่ถ้าผู้มัก ตามใจคนกินจ้า น้ำปลาจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิเค็มปลาร้า มือติดไอ้ฝาน้ำ ปลาร้า แล้วก็โขลกรวมกันจ้ะ บ่มีสีพริกเลยขนาดใส่พริกลงไปเป็นซ้อนแหม สีไม่ค่อยแดงเลย แต่ว่ากินเผ็ดหลายบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้เจ็บท้องจ้ะข้อย ต้องเอารสชาติแบบว่าพอดีพอดีจ้ะ พอเดี๋ยวเราใส่ไอ้ หอมแดงลงไปแล้วเวลากินถือมันก็จะเผ็ดคือเก่า คุเล่คุเล่เนาะให้เข้ากันจ้ะ หอม เสียดายอันบ่มีผักชีใบเลื่อยจ้ะถ้ามีผักชีใบเลื่อยโอ้ยแซ่บ ที่ข้อยเอิ้นไอ้ ผักอีหยังก็เมื่อกี้ข้อยลืม ชื่อยาของผักแพรวน่ะ เส้นเพิ่นกินผักแพรวนำก็แซ่บเด้อจ้ะเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ รสชาติ ยังบ่เผ็ดดอกจ้ะแต่ว่ารสชาติอันอื่นพอดีแล้ว เดี๋ยวเพิ่มพริกจักหน่อยก่อนเด้อ รสชาติแซ่บเด้อจ้ะใส่น้ำปลาร้าก็ชูรสลงไปแล้ว ถ้าเราใส่บักนาวลงไปก็จะ ส้มๆจักหน่อยแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวเราอั่น แล้วแต่ผู้เฮ็ดจ้ะเราอั่น เปลี่ยนได้ตลอด แล้วก็ใส่ไอ้ หอมแดงลงไปจ้ะเนี่ย ใส่หอมก็นี่แหละจ้ะของบ้านเราอั่นบ่มีดอกหอมนี่ก็แซ่บหอมแขก หอม ใบผักใส่ลงไปเลยจ้า จะได้สีสันงามๆอีกเนาะ แล้วก็แซ่บพร้อม ใส่ผักหลายๆช่วงนี้ผักชีจีนก็มีหลายหลายเด้อจ้ะ หลายคัก กินบ่ทันดอก ผักชีจีนสะระแหน่ก็กำลังงามจ้ะ ชีจีนหากก็มีแต่งามๆอ่อนๆ ใส่ลงไปมากๆเยอะๆเลย กินผักเยอะๆ หอม หอมกลิ่นผัก นี่นะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานก่อนเด้อ จัดใส่จานแป๊บ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า นี่จ้ะ ซุปหน่อไม้ หน้าตาน่ากินบ่จ้า เทใส่ถ้วยแล้ว รสชาติก็แซ่บ สีสัน สีสันน่ากินเนาะ ดูดูกินกับข้าวเหนียวเนาะ ถือกันปานหยังจ้ะ แซ่บขนาด ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆ เป็นเมนูอันอีสานบ้านเรา เมนูง่ายๆจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ ซุปหน่อไม้ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า